ทำเอาขาเผือกหลายคนถึงกับหูผึ่งหนักมากอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมภายหลังคุณชายอดัมครับหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลผู้กำกับชื่อดังออกมาเปิดประเด็นนะครับถึงพระเอกดังช่องใหญ่ครับทำร้ายผู้หญิงซึ่งเป็นไอดอลสาวชื่อดังเช่นกันและวงในนะครับที่มีการแฉได้ว่าพระเอกท่านนี้เป็นคนธรรมะธัมโมมองดูเผินๆเนี่ยเป็นคนดีดีหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลนะครับผู้กำกับชื่อดังออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าอย่าคิดว่าเป็นพระเอกดังของช่องแล้วจะทำร้ายผู้หญิงได้ถ้าคิดจะทำร้ายจิตใจน้องต่อผมจะไม่ปล่อยให้น้องทนกับคุณแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับจนในเวลาต่อมานะครับคุณชายอดัมก็มาเปิดใจผ่านอมรินทร์ทีวีครับว่ารู้จักกับน้องผู้หญิงน้องโดนจนเป็นโรคซึมเศร้าจนอยากจะฆ่าตัวตายเลยทีเดียวเวลาเกิดเหตุมักไม่มีการรวบรวมหลักฐานเวลาขอโทษเขาบอกรักก็มักจะใจอ่อนพอเกิดเหตุเลยไม่สามารถเอาผิดเขาได้เมื่อถามว่าพระเอกเป็นใครคุณชายอดัมบอกว่าถ้าบอกออกไปเนี่ยมันจะไม่ดีกับช่องซึ่งก็มีการปรึกษากับคนในช่องแล้วไม่อยากทำร้ายช่องซึ่งถ้าบอกแล้วเนี่ยคนทั้งประเทศรู้แน่ๆซึ่งก็มีการจับตาดูอยู่คนในวงการก็รู้ทั้งนี้ครับคุณชายอดัมยังบอกด้วยว่าข้อมูลที่ปรากฏของพระเอกดังช่องใหญ่นั้นคนรู้จักทั้งประเทศเป็นคนธรรมะธัมโมเข้าวัดทำบุญมองเผินๆเนี่ยเป็นคนดีขณะเดียวกันครับนักข่าวยังถามอีกว่าใช่พระเอกปอปาหรือไม่ซึ่งเอาชื่อให้กับคุณชายอดัมดูนะครับก็ได้รับคำตอบว่าไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนที่ลือกันว่าเป็นพระเอกปอปาแต่ดังใกล้ๆกันครับคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามนะครับจากการออกมาเปิดประเด็นที่เกิดขึ้นยังคงมีการแสดงความเห็นมากมายครับโดยส่วนใหญ่มองว่าต้องให้สังคมลงโทษหมดอนาคตจะได้สะกดคำว่าสำนึกเป็นเป็นผู้ชายแต่ร่างกายจริงๆมีโอกาสเป็นพระเอกแล้วทำไมไม่ทำตัวให้สมกับโอกาสดีๆที่ได้รับเป็นคนดีให้สมกับเบ้าหน้าก็ไม่ได้ช่วยน้องเขาเถอะค่ะจิตใจที่บอบช้ำมากรักษายากใช้เวลาด้วยหลุดพ้นจะได้สุขภาพจิตดี